สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขามาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาองค์แรกจะประเดิมได้เป็นตะกรุดจ้ะพี่ จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมดอกใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ พี่ดอกใหญ่ๆกับพี่ขาถักเชือกฝั่งนี้หนึ่งฝั่งฝั่งนี้หนึ่งฝั่งฝั่งตรงกลางจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมแล้วก็มีรอยจานหลวงพ่อเดิมจ้ะฝั่งตรงกลางจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมมีรอยจานหลวงพ่อเดิมจ้ะแล้วก็ตรงปลายจะมีเม็ดตุ้มๆอย่างนี้จ้ะพี่ทั้งบนทั้งล่างนะคะ พี่นะคะอันนี้คือฝั่งด้านบนแล้วจะมีตะกรุดเล็กอีก2ดอกจ้ะพี่มีห่วงให้ถืออีก1อันจ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะ พี่ขาสำหรับตะกรุดหลวงพ่อเดิม เก่าๆดอกนี้จ้ะพี่600บาทจ้ะ ตามภาพเลยนะคะ พี่ตามภาพจ้ะพี่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนอันนี้นะจ๊ะพี่อันนี้จ้ะ อันนี้เจ้าของคุณลุงเก่าบอกว่าเป็นของหลวงปู่บุญนะจ๊ะพี่หนูเองก็ดูไม่เป็นนะจ๊ะมีตะกรุดอยู่3ดอกของหลวงปู่บุญจ้ะพี่ของหลวงปู่บุญนะมีเบี้ยแก้อยู่1อันแล้วก็2อันแป๊บนึงจ้ะ1อันแล้วก็2อันจ้ะดูเชือกเก่าๆจ้ะพี่ขอไว้ที่800บาทจ้ะเป็นเชือกเก่าๆอย่างนี้นะคะ พี่มีห่วงนะคะ พี่ขามีห่วงให้แหย่ไปอย่างนี้จ้ะพี่มีห่วงแหย่ไปอย่างนี้นะคะ พี่เป็นสายคาดเอวนะจ๊ะพี่เป็นสายคาดเอวจ้ะพี่นะคะ พี่ดูความเก่าของเชือกก่อนจ้ะ แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ขาสายคาดเอวนี่ขอไว้ที่800บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่อันนี้จะเป็นชะมดจ้ะพี่เป็นชะมดของหลวงพ่อพินะนะจ๊ะพี่จ๋าขอไว้ที่1,000บาทจ้ะ1,000บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทตาแดงๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่ตาแดงๆเลยจ้ะเพิ่งได้มาใหม่เลยนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่1,000บาทจ้ะ1,000บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นชะมดหลวงพ่อพินะจ้ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ ขอไว้ที่ 1,000 บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่จ๋าชะมดหลวงพ่อพินะอันนี้จ้า ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จะพี่เป็นเกลียวๆอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้จ้ะพี่พร้อมเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญมีรอยจานนิดนึงอยู่ตรงนี้จ้ะด้านหน้าจะเป็นเหรียญเจ้าสัวเป็นรูปภาพเจ้าสัวจ้ะพี่นะคะเป็นเบี้ยแก้อย่างนี้นะคะ พี่ชุดนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ ชุดนี้หนูขอไว้ที่600บาทนะจ๊ะพี่นะคะเป็นเบี้ยแก้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะจ๊ะ ด้านหลังมีรอยจานนิดนึงจ้ะ ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่ส่วนอันนี้นะจ๊ะเป็นแพะแต่หนูไม่ทราบว่าแพะ อะไรทำไมเขายาวจังอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ไม่ทราบที่ว่าแพะอะไรด้านในจะมีน้ำมันด้วยนะคะพี่เลื่อมพลาสติกอย่างนี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหนังไม่ทราบที่ค่ะพี่500 บาทจ้ะตะกรุดหนังเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นศิวลีจ้ะพี่เป็นศิวลีหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่600 บาทจ้ะเป็นพระศิวลีหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่อยู่ในกรอบอย่างนี้นะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังอย่างนี้นะจ๊ะเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังอย่างนี้600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญอะไรเนี่ย พระครูพิบูลคณารักษ์จ้ะพี่เป็นเหรียญพระครูพิบูลคณารักษ์นะจ๊ะเหรียญนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญพระครูพิบูลคณารักษ์จ้ะพี่คณารักษ์นะคะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นแหวนจ้ะพี่ไม่ทราบที่ค่ะขอไว้ที่600 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะ เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะแหวนวงนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญจอบพ่อเงินจ้ะพี่500 บาทจ้ะเหรียญจอบหลวงพ่อเงินเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เหรียญจอบพ่อเงินจ้ะส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะจ๊ะขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าอันนี้จะเป็นท้าวเวสจ้ะ600 บาทจ้ะ เป็นท้าวเวสองค์ใหญ่นะคะพี่องค์ใหญ่ค่ะพี่อยู่ที่ประมาณนิ้วก้อยนะจ๊ะความยาวอยู่ที่ประมาณนิ้วก้อยตามนี้เลยนะจ๊ะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับท้าวเวสองค์นี้นะคะพี่600 บาทจ้า ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่เก่าๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่ออีจ้ะพี่จับขอบอย่างนี้600 บาทจ้ะ เป็นเหรียญพ่ออีนะคะพี่จะเป็นฉลุจับขอบอย่างนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้เป็นปิดตาไม่ทราบที่หนูขอเรียกว่าปิดตาปุ้มปุ้ยนะคะพี่500 บาทพอจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะพี่เป็นปิดตาปุ้มปุ้ยนะจ๊ะถ้าจะปิดบอกว่าปิดตาปุ้มปุ้ยค่ะพี่500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่เหรียญพ่อเดิมนี่ขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะหนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะจ๊ะพี่สำหรับเหรียญหลวงพ่อเดิมเหรียญนี้จ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าได้มาคู่กันอีกแล้วนะคะพี่เขาเรียกว่าพระงั่งจ้ะพี่ ตาแดงๆจ้ะ อันนี้คือตัวเมียนะจ๊ะ600 บาทจ้ะ อันนี้คือตัวเมียจ้ะพี่จ๋าสวยมากเลยค่ะพี่องค์นี้จ้ะตัวเมียนี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่พระง่างตาแดงๆจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตัวผู้จ้ะ ตัวผู้นี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขานะคะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่สำหรับตัวผู้จ้ะส่วนอันนี้จะเป็นวัดบ้านแหลมจ้ะพี่500 บาทจ้ะ นะคะพี่เป็นเหรียญเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่แม่ค้าเองก็ได้มาสภาพนี้นะคะเหรียญนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะหนูขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่เดี๋ยวหลวงพ่อวัดบ้านแหลมจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้าส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวจ้ะพี่600 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะพี่มาในพลาสติกอย่างนี้นะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทจ้ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาไม่ทราบที่ค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะเหรียญปิดตาเก่าๆไม่รู้ที่นะคะพี่ขาแม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นท้าวเวสจ้ะพี่ท้าวเวสขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะท้าวเวสองค์นี้หนูขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับท้าวเวสจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงแป๊บนึง ใช่จ้ะพ่อแดงจ้ะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่มองยากนิดนึงนะคะพระอยู่ในกรอบพลาสติกนะจ๊ะชัดได้แค่นี้แหละค่ะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่สวยงามมากจ้ะพี่สวยงามจริงๆจ้ะองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่600 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินผิวสวยๆแห้งๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่ขาคราบขี้เบ้าเต็มเลยนะจ๊ะแม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะจ๊ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดหน้าไอปิดตาค่ะพี่ปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้มีรอยจานค่ะมีรอยลงทองด้วยนะคะพี่นะคะแล้วก็มีรอยจาน600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะจ๊ะพี่นะคะมีรอยลงทองด้านหน้าแล้วก็มีรอยจานนะคะพี่นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทนะจ๊ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ปิดตาปู่นาคจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อพ่อยอด วัดหนองปลาหมอจ้ะขอไว้ที่500 บาทจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นกาลาแกะลาหูอมจันทร์นะคะพี่ด้านหลังจะมีตะกรุดอย่างนี้นะคะขอไว้ที่600 บาทจ้ะกาลาแกะลาหูองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่สำหรับกาลาแกะลาหูองค์นี้จ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยด้านหลังจะเป็นหนุมานจ้ะพี่ด้านหลังจะเป็นหนุมานอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะอันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ นะคะพี่เป็นรูปหล่อไอ้ขอโทษค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะคะพี่600 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่เป็นเหรียญพ่อเดิมเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลัง600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทถ้าจะปิดบอกนะคะพี่เพราะว่า EP นี้มีเหรียญหลวงพ่อเดิมอยู่2เหรียญเหรียญที่1คือเลี่ยมปิดหมดเลยก็600 บาทเหรียญที่2เลื่อมเปิดหน้าเปิดหลังก็600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเจ้าสัวปู่บุญเนื้อว่านจ้ะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะจ๊ะพี่นะคะจะเป็นรูปจะเป็นพระลีลาไหมคะพี่ทรงเหมือนลีลาไหมหรือว่าไม่ใช่ถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ขานะคะองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นพระปิดตาจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นพระปิดตาเป็นพระปิดตาอะไรหนูก็ไม่รู้ว่าพระปิดตาอะไรค่ะพี่แต่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ แล้วก็มีรอยแปะทองอย่างนี้ค่ะพี่ เป็นพระบูชานะคะพี่อาจจะมีเนี่ยแปะทองมาอย่างนี้ค่ะพี่นะคะ อาจจะมีตำหนิบางทีโดนนู่นโดนนี่นะคะพี่ขาแม่ค้าแจ้งให้ทราบก่อนนะจ๊ะพี่แต่ไม่ทราบว่าปิดตาอะไรค่ะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่ ให้ดูก่อนนะคะพี่ให้ดูเนื้อก่อนนะคะถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะคะพี่ถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์มาหาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ นะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่นะคะเอกลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ จะเป็นพระปิดตาอย่างนี้เลยค่ะพี่เดี๋ยวยกกล้องให้ดูแป๊บนึงนะจ๊ะ แป๊บนึง นี่จ้ะพี่ จะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ขาจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะองค์นี้นะคะพี่ แป๊บนึงแต่โอเค องค์นี้ค่ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ไม่ทราบว่าพระปิดตาที่ไหนนะคะพี่แต่เป็นพระบูชาไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กมากนะคะพี่ขาขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าโอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าสนใจองค์ไหนนะคะพี่แล้วภาพไม่ชัดนะคะพี่ขารบกวนพี่ๆ add ไลน์มาหาแม่ค้าได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะหนูฝากพี่ๆกดติดตามให้ด้วยนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะสวัสดีค่ะ